สวัสดีครับนายพลดูเลยครับ วันนี้ ผมห้าโมงเนาะห้าโมงเช้า วันที่สิบแปด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพลก็ยังอยู่ที่มหาสารคามนะครับ เดี๋ยววันนี้นายพลจะ สงกรานต์เนาะยังไม่ได้ไหว้ คุณยาย เดี๋ยวจะเอา ของฝาก ไปไหว้คุณยายก็มีนมสองขวดมีน้ำ ก็มีขนมจีนที่ร้านน้องสาวเนาะ เดี๋ยวไปดูคุณยาย ทำอะไรนะครับนายพลก็มาถึงบ้านไปนะครับคุณยายเนาะ
อันนี้ชวนให้ไหน
ก็มาดู
นั่นชวน
นี่จะรู้ว่ามีหน่อย
จา
เขา
คน
รุวัน
มันอีนิด
กลับกัน
เขาเอิ้นนี่ยังก่อน
อีหน่อย
กับหน่อย
เอิ้นเขาเอิ้นนี่ยัง
เอิ้นหม่อนไหม
หม่อนไหม
จ้ะ
หม่อนไหมนะครับ
ว่าไหม
หม่อนไหมหม่อนไหม
เดี๋ยวมาชมก่อนนายพลนะครับ
สาวไหม
เขามีภาษา
อืม
พื้นบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวนายพลจะแปลไปด้วยเนาะ
คือบ้านมีว่าสาวไหม
ภาษาอีสานบ้านเฮาเด้อ ฟังออกว่า
สาวหลอก
ฟังไม่ออกนายพลก็จะแปลให้ฟังนะครับ เรียกสาวหลอกเนาะนะครับ
ไปอีสานเนาะเอิ้นสาวหลอก
ครับ
ยังมีอยู่เนาะอันสาว
ยังมีอยู่นะครับสาวหลอก
อันน้อยยาไฟเราเฮ็ดนี่โอ้ย
ก็ดูดูนะครับ
เอาตัวก็สิบ่ชี้เรื่องนี้ไงก็มี
นึกว่ามันจะสูญหายแล้วเนาะ
บ่ค่อยเป็นเลยบ่เป็น
ก็ยังมีอยู่
ว่าอย่างนี้ไงเดี๋ยวบ่จะกี่ก็เขาโอ้ที่เด้อ
อุ้ย
อุ้ย
ปาดมันไม่มีหมวกเลย
เนี่ย
โอ้ชนครับผมชน ชายคาเนาะ ได้ยินเสียงไหมครับดังปักเลย ครับ
เออเขาบอกมัน
อันนี้เขาหนึ่งไหมดิ
อันนี้เขาเอิ้นผักหลอก
บอกตั้งเลย
พักหลอก
จ้ะ
อ๋อ นี่มันลูกลูกแม่มันสิ
นี่ลูกมันนี่นี่เขาเอิ้นดักแด้ดักแด้
ดักแด้ มันจะมีดักแด้ด้วยครับ
ยังว่าหมู่บ้านแม่ไปถามอี
กินได้ปะ
กินได้
ไว้ไว้
นี่ดักแด้ครับที่เขาทอดขายที่กรุงเทพเนาะ
แม่ไปเรียกว่า
แม่น
ดักแด้นะครับ
แต่ว่านี่มันตากแดดมันตกว่างามตัวนี้น้ำมันออกดีมันมันเรียกสงสาร
เอาย่ำ ย่ำสาวดิเป็นอย่างคือต้มไปพร้อม
ก็ตัวมันก็ออกมันก็ออก
บ่ต้ม ให้มันออกเด้มันเปื่อยแล้วมันก็ออก
อ๋อ
ใยไหมมัน
หมายถึงว่าใยไหมดักแด้ดิมันสิม้วนเนาะ
แม่น
อืม
มันสิม้วนอ้อมไข่เจ้าของมันบ่ครับ
แม่น
มันจะม้วนนะม้วนไหมนี่อ้อมไข่ ตัวดักแด้นี่ครับผม
กินเลยจ้ะ
เป็นคนบรรยายถูกหรือเปล่า
แต่ว่ามันมันสวยว่ะมันมันแก่จากเนี่ยมันตากกัน
นี่ครับตัวดักแด้
อยากไม่ออกเนี่ย
นะ
เดี๋ยวอ้างหลายๆ
ตัวดักแด้นี่ก็มีไหมเนาะหุ้มอยู่หุ้มอยู่ เวลาสาว เอาเส้นใยไหมก็ต้องมาต้มเนาะ
จ้ะ
มาต้ม มันถึงจะได้เส้นใยไหมออกมา
นี่ไหมเขาเอิ้นไหมใส่
ครับ พอต้มเสร็จก็ สาวมาก็ไปอยู่ที่ถังเนาะ
สามารถยึดที่ตังไปมันไม่เรียกว่า
เออ
ของต้องใช้
อ๋อ
เป็นไหมที่สังกับเป็นอันนี้ พอสาวออกมามันเป็นแบบนี้ เอามามันเป็นแบบนี้
ตังเนี่ยตังลูกมันเขาป้าก็เลย
ต้องต้มต้มไฟอ่อนๆนะครับไฟประมาณ
จะโดนนี่เลย
ต้มไม่แรงนะ ถ้าหมดนี่มันสีเป็นสีขาวมันบอก
แม่นมันเป็นดักแด้
ถ้าไหมหมดก็จะออกสีขาวๆเนาะ
อืม
ก็เอามาเติมนะครับ
เออเจอเรื่อยๆเดียว
เอามาเติมเติมอีก นี่ครับ
อืม
เห็นไหมครับ เอามาเติม
อืมสาวแล้วมันเป็นจั่งซี้
เขาหมอพอหอนมันก็บ่
พอ พอตัวใหม่เนี่ยโดนน้ำร้อนเนาะ
อืมก็เทออกเป็นเส้นไหม
เส้นไหมมันก็จะ คลายตัวเนาะ ก็ใช้ไม้นี่ไม้นี่นะครับ
ไม่หลุด
เป็นตัวหนีบนะครับเป็นตัวนำร่องให้เส้นไหม
ไอ้เพิ่นเอิ้นไม่คือ
เอ่อ เป็นเส้นอ๋อไม้สื่อ
ไม่คือสาวไหม
อืม
ภาษาไทยเอิ้นว่าไง
นะครับ
ไม่สาว
ภาษาไทยไม่รู้จักครับ
ไม่สาวไหม
เออ ท่านใดรู้จักคอมเมนต์มาด้วยนะครับแต่คนไม่รู้จักเนาะ ก็หาดูไม่ค่อยได้เนาะส่วนมาก
บ่มีแล้วบ้านเฮาก็
ที่ฝั่งสปปลาวมีครับแล้วก็ ที่เมียนมาก็มีก็เคยเห็นในคลิปเนาะแต่เมืองไทยเราหายากแล้วครับ ก็มาดูที่บ้านคุณยายนี่แหละวันนี้ครับ พอมาเห็นกับตาเนาะ ก็เอาคลิปนี้มาฝาก
เขาเบิ่งน้ำเวลามันเป็นโจม
อ่า อยู่ที่มหาสารคามนะครับบ้านคุณยาย ญาติๆเนาะ แต่คนก็อธิบายไม่ถูกว่าขั้นตอน ก็ประมาณอย่างที่เห็นเนาะแต่ว่า <coughs> ภาษาเครื่องไม้เครื่องมือ ก็ง่ายๆครับทำเป็นเสาเนาะ ดึงอันที่เป็นตัวหนีบเนาะ ตัวหนีบ เป็นลอกคล้ายๆกับลอกครับผม
ไอ้เพิ่นเอิ้นว่าความสาวบ้านเฮาเอิ้น
อ๋อ
สาวไหมเขาเอิ้นว่าความสาว
ครับ
ของของไทย
สมัยก่อนก็จะมี
ขึ้นบ้านกันเด้อนอน
เอ่อ ร้องรำทำเพลงสนุกสนานครับ เวลาหน้าที่สาวไหมรุ่นในพลเนาะรุ่น สี่สี่สิบห้าสิบปีก่อน
ยังอยู่เนาะ
ในพลก็หกสิบแล้วอายุ
โอ้
ประมาณห้าสิบปีก่อนสมัยในพลเด็กๆก็จะ มีเขาเรียกอะไรมีประเพณี อันดีงามเนาะ เวลาเขา ทอผ้าไหมสมัยก่อนเนาะ ตั้งแต่ขั้นตอนการต้นการต้มการ เก็บใบหม่อนการเลี้ยง ใส่ ใส่กระด้งครับกระด้งใหญ่ๆในคนจำได้
อืม
แล้วก็เอาใบหม่อนไปให้ ให้
ตัวมัน
ดักแด้ กินครับ
ไอ้มอนตีว่าเป็นดักแด้
ใบมอนใบหม่อนใบหม่อนใบหมอน
ตัวนั้น
ใช่เอาน้ำโต้
ภาษาไทยเขาเรียก หม่อนเบอร์รี่ต้นบักใหญ่นี่ครับ
อืมบ่รู้
ใบใหญ่มากครับ
ไม่ลูกพร้อม
ก็บ่มีมอนหลายแล้วก็ปลูกอ้อมเฮียนปีของหัวเฮียนก็ให้
ก็นำคลิปมาฝาก
ทั้งว่ามัน
นะครับ
อะไรอย่างผู้ใดมาอยู่เพื่อนเขาเพื่อนอยู่ เป็นจังไงมันเป็นสิ่งย่ายมันยังอยู่อยู่บ้านอย่างนี้มันสิจับพ่อแม่มัน
ผู้ที่สอนจะเรียกยาย
จ้ะ
ยายคุณยายเป็นคนถ่ายทอดเนาะ เดี๋ยวนายพลจะถ่ายให้ดูเมื่อกี้นายพล ลืมก้มครับ
เกิดมาพ่อแม่
คิดว่าอยู่ในคิดว่าอยู่ในตึกกรุงเทพดังตึ้งเลยครับผมเนี่ย
เกิดมาพ่อแม่บ่ได้มาเลี้ยงเนาะบ่ได้เลี้ยงไปซั่นล่ะ
<laughs> นะครับผม นี่ครับคุณยาย กดได้ยายเด้อคุณยายก็เป็นคนสอนคุณลูกเนาะ ก็เป็นมรดกตกทอดหาดูยากครับ หาดูยากเนาะ อ๋อ นี่ครับวิธีทำเนาะ พอสาวเสร็จก็จะอยู่ ที่ถังนะ
นี่สาวเสียก็มาเลี้ยงก็เป็นปล่อย
นะครับ พอสาวไปลงไหนเดี๋ยวนะครับก้มก่อนนะครับ
อุ้มโลดอุ้มดีๆอุ้มบ่ดีแต่ว่าเยอะ
สาวไปลงไหนลงถังครับผมนี่
ถังลงถัง
สาวลงถังครับ ลงถังเราให้ที่ไหนต่อบัด
อันนี้ก็เร่งออก
อ๋อ
บ่หันบ่มาได้ยายเร่งลงเจ้ามาซ่า
โอ้ยว่าหันบ่มาเนาะแม่เลี้ยง
นี่
บ่ให้เพิ่นเบิ่งแม่น
เนี่ยคุณยายก็ เอามาทำอย่างนี้ต่อครับ
นี่เลี้ยงมัน
บ่นี่แม่เอาบ่นี่ลูกบ่ให้เราเบิ่งนี่
ว่าอันใด
แก เนี่ย
อันนี้ครับใบหม่อนเบอร์รี่เนาะที่เรากินลูกมันเนาะ ยังมีลูก
เอายังมาสิก็เพื่ออยู่อยู่เบิ่งหัว
ยังมีลูกเหลืออยู่ ใบงามมาก ใบโอ้โหใบเบอร์เลอร์เลยครับ ใบหม่อนใบใหญ่เหมือนก็อยู่ต่างประเทศเลย ใบใหญ่เลยครับ ใบอย่างใหญ่เลย เนาะ
ม้วนใหญ่เด้บ่ม้วนน้อยอ่ะ
นะครับ
อันนี้เขาก็มาแกะขีดเพื่อนี่ไม้นี่ไม้ปล่อยออก
ครับ พอ พอสาวเสร็จ
อันนี้ไม้ปล่อยออก
เนาะคุณยายก็จะเคลื่อนยังก็ย่าย
เอิ้นไม้ปล่อยออกไม้ แม่จะอะไรไง
ก็จะมาสาวตรงนี้ออกเก็บขี้เก็บอะไรออก
เออ
แล้วก็ต่อเป็นเส้น
อันนั้นบ่ได้เฮ็ด
มันก็จะออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ครับที่สะอาดอย่างนี้เนาะ นะครับออกมาแบบนี้ครับ กว่าจะได้ก็ยากอยู่นะ
โอ้ยยาก
อ่ายากครับ ก็
หลายขั้นตอน
เวลา ไปซื้อผ้าไหมแถวสุรินทร์เนาะ ผืนหนึ่งสามพันพันกว่า ผืนเป็นเป็นหมื่นก็มีในพลเห็นนะที่
แม่เขาเฮ็ดงามจัง
เพราะว่าสวยงาม แล้วขั้นตอน กว่าจะได้มาเป็นไหมแล้วทอออกมา เป็นผ้าถุงงามๆมันก็ยากลำบาก
เขาก็มาแกะขี้อันนี้ไม้อันนี้ไม้ปล่อยออก ไม้ยามมื้อแลง
นี่ครับคุณยาย
เอิ้นไม้ยามมื้อแลง
คุณยายก็มาเก็บ เพิ่นเก็บยังยาย
ดี ดีไหมน่ะ
อืมขี่ไหม
ที่ไม้นี่ไม้ไม้ยามมื้อแลงไม้สุดท้าย
ขี้ไหม อืม อืมเก็บ อ๋อเรากมาเก็บแล้วก็ ก็ไปไว้ด้านนู้นก็ออกมาอย่างนี้เนาะ ออกมาอย่างนี้ครับ
เอออยู่ว่าให้เสียมัน
นายพลก็อธิบายไม่ถูกแต่ว่าเอามาเล่าให้ฟังเนาะ ว่า อีสานบ้านเราอ่ะมันก็ยังมี เอ่อการทอ ผ้าไหม การทำไหม ตามขั้นตอนที่เห็นนะเนาะตั้งแต่เลี้ยง แต่นายพลมาถ่ายตอนเขาสาวแล้วเนาะ สาวเป็นเส้น ครับคุณยายก็จะมาเก็บนะครับ
มันเสียยากเนี่ยสิ เล็บมือก็แหงมือ
เอามาแกะออกนะครับ ให้เป็นเส้นที่สะอาดนะครับ ตัวเป็นสีสีทองเลยไม่ได้ย้อมตัว
หัวเหลว
<laughs> ไม่ได้ย้อมนะครับเป็นสีทอง
ไม่เยอะว่าบอกว่า
สีทองอย่างนี้นะครับ
ว่า
เส้นไหมเนาะ ไม่ได้ย้อมสีนะครับ
อันนี้ก็เริ่มต้นเห็ดเนาะให้เนาะ
พ่อผ่าไหมจังเนาะ
ยายจักปีแล้ววันนี้โทษครับ จักปีแล้วอายุ
แปดสิบหกก็ยักปี
แปดสิบหก หมายถึงว่าพศเกิดสองสี่แปดหกเนาะ
จ้า
สองสี่แปดหก ลบด้วย
แค่แค่ที่เป่าลงเนาะ
เจ็ดสิบเก้า ลบด้วยสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะเจ็ดสิบเก้าครับ
อันนี้เจ็ด
โอ้ยังแข็งแรงอยู่ยายยังแข็งแรงอยู่ครับ
อันนี้ ข้อสอบแปดสิบหก
อ๋อสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก
เนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบเก้า ถูกไหมครับ
พูดอะไรย่าย่าจะไปก็คือ แล้วเดี๋ยวผู้จักผู้จักว่า
ยังแข็งแรงอยู่ คุณยายก็ยังกินหมากอยู่นะครับหมาก เหมือนแม่ผมเลยกินหมากเนาะ
กินเพื่อ
กินหมากแล้วก็
จ้างบอกมีนั่นนี่นั่นที่ว่ายาไม่ให้แม่นะถึงจ้าง
ตาเยิ้มเยิ้มกินแล้วก็อยากนอนตัวหมาก ผมเคยลองชิมนะ เคยเคยลองชิมหมาก ที่แม่ เอ่อ ฝานเป็นแว่นๆเนาะ
อืม
คิ เคี้ยวไปคำเดียวเมาครับ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะเมาเนาะ
เล่าสิ
คุณยายก็จะเก็บนี้ครับเก็บแล้วก็หมุน
เมาก็มากินน่ะ
นะครับแล้วก็
บ่เกี่ยวคือแม่นะ
ฝั่ง พี่เขาก็จะ
โอ้
สาวอยู่หน้าเตาเนาะมันก็จะร้อนๆแต่วันนี้ลมดีเนาะลมมาทางนู้นพอดีเลย ลมเย็นครับ
โอ้สิไหวเก่ง
ครับ สาวแล้วเอามาหมุนใส่นี่อีก
เอามาหมุนใจนี่ล่ะ
พอสาวใส่ถัง
สาวแล้วนี่เอาเลี้ยงเอาเลี้ยงออกเลี้ยงเจ้าจะอยู่มาพอเอาเลี้ยงไหม
อ๋อ แล้วก็มาหมุนใส่ตรงนี้อีกแล้วก็มาเก็บ เก็บพวกนี่ฮะพวก
พอเก็บก็ไปเลี้ยงออกอยู่
ขี้พวกอะไรเนี่ยเก็บออก
เนี่ย
ถึงจะได้เป็นเส้นอย่างนี้ครับผม นี่ครับ โอ้ ไม่แปลกใจที่แถวสุรินทร์ก็ขายแพงๆเนาะ ตรงหนึ่งก็เป็นตรงครับ
อืมเขาเขาเอิ้นจง
ผ้าถุง ตรงหนึ่งหมายถึงว่าผืนหนึ่งเนาะผ้าถุงผ้าไหม
เออ
สามพันสี่พันเป็นหมื่นก็มีในพลดูคลิปเพื่อนๆเนาะ
เดี๋ยวก็พูดอยู่งาม
โอ้แพงนะ
ๆโอ้ยหล่อเลย
ครับต้องนั่งอยู่หน้าเตาเนาะ นั่งเก้าอี้ตัวแดงๆ
มันหลายขั้นตอน
ที่เห็นคือเอาไว้ เอาไว้พาดขาเนาะเพราะว่ามันจะปวดขา เหมือนเรานั่งทำงานนานๆขาก็จะบวมครับ เนาะ
โอ้มันปวดจริงๆเลย
ขาจะบวมครับผมยืนนานๆอย่างเงี้ยขาจะบวม ฉะนั้นเวลาเราซื้อรองเท้าเนาะ สมมติว่าใส่รองเท้าเบอร์เจ็ด เราก็เลือกเป็นเจ็ดครึ่งอย่างนี้ครับ เพราะว่าพอบ่ายๆมาเท้ามันจะบวม ไม่เกี่ยวกับเรื่องไหมเนาะพูดรองเท้าอีกแล้ว ครับนี่ครับ ต้องใจเย็นเนาะทำไปเรื่อยๆ ทั้งวันเลย งานก็ นี่ครับคือ เอ่อ ในคนคิดว่าจะไม่มีแล้วนะครับ พอดี หลานเขาบอกว่า อันลุงพล ได้เป็นนางสาวไหมอยู่ไปถ่ายคลิปให้แม่ว่า หลานข้างบ้านนี่ครับ ผมคิดว่าลุงพลได้เขาสาวไหมอยู่ ไม่ไปทำเอ่อไม่ไปถ่ายคลิปหรอ ก็เลยได้โอกาสเพราะว่าสงกรานต์ไม่ได้มา รดน้ำดำหัวยาย อันนี้ก็ มาเยี่ยมแล้วก็มาดู เอ่อ การทอผ้าไหม นะครับขั้นตอนการ เอาไหม ออกมาเป็นเส้นเนาะกว่าจะได้เป็นเส้น ครับ เมื่อกี้นายพลลืมก้มนะครับ ชนตรงนี้เต็มๆนะครับ แต่พอดีใส่หมวกเนาะ นั่งรถหลานก็หัวเกือบแตกครับผม รถแคปสองประตูก้มเข้าไปอะที่เปิดออกได้ไหม ยายเล่กับต่ำคือกัน
แต้ม
เออ
ได้หลานไป
พี่แต้ม
นี่หลานไป ใช่ได้อยู่อย่างเงี้ย
ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตาม Nai phon ดูเลย ขอให้ท่าน สุขภาพแข็งแรง โชคดีร่ำรวย ปลอดโรคปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ